เป็นเด็กดีไหมดื้อเด็กดื้อไม่ดีเด็กพี่ไม่มีมาที่วางอยู่ จะเปิดตัวให้ใครเขาได้รู้เป็นแฟนไม่ใช่ชู้เธอคือตัวจริง ว่ารักจริงและจะไม่ทอดทิ้งที่พี่ขี้เขาไปขอน้องมายิงยิงที่หัวใจพี่ก็ได้ สัญญาว่าถ้าได้รักพี่จะไม่ทำให้เธออกหักไม่นอกใจเหมือนแฟนเก่าเธอ พี่จริงใจไม่โลเล
ถ้าพี่รักน้องอย่าเจ้าชู้นะรู้หรือเปล่า อยากคบยาวๆไม่ใช่แค่ชั่วคราว เบาทำได้ไหม
มีหลายอย่างที่เราเดินไปได้ทำไมถึง วันนี้ผู้น้อยก็ มาจะอธิบายเนาะมาศึกษาธรรมะร่วมกันในหัวข้อธรรมะกับชีวิตประจำวัน เพราะว่าในชั้นที่แล้วเนาะ เอาโสนุชก็ได้บอกว่าการรับธรรมะการจะเดิน
สามคนผู้ชายสอง แล้วก็คือปู่แล้วก็น้องชายแล้วก็พี่สาวแล้วพี่สาวขายไป เงินก็ใช้หมดแล้วแล้วก็ขายลูกชาย เหลือแค่ ปู่คนเดียว แล้วเขาก็ ต้องขาย เนาะลูก สามคนต้องขายสุดท้ายไปคุยกับคนอื่นแล้วขายเท่าไหร่คือพรุ่งนี้อาจจะไปเอาเงินแล้วก็เอาลูกไปให้เขาแล้ว
เอาอาจารย์ลงทางนี้อ่ะ
กินไม่ได้กินเป็น
เอ๊ะอาจารย์ลงทางนู้นอ่ะ อาจารย์ลงแล้ว อาจารย์ลงทางนู้นอ่ะ
เดินหนีผู้สื่อข่าว
ต้องลองต้องลอง
เออ
คุณอาหารทำได้อะไรได้กินอาหารอร่อย อย่างอื่นไม่รู้ได้
มีแต่ของอร่อยของอร่อย
ได้ ได้อะไรก่อน ได้อะไร ได้พบเพื่อนได้กินอาหารอร่อยทุก
ของอร่อยมีของอร่อยโอ้โหน่าทาน
อาจารย์นะคะ
นี่ตกแค่